อยากทำทาโกยากิเหมือนคนญี่ปุ่นแท้ๆ มีคนที่มาคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากๆ เขาเขียนว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็กินทาโกยากิที่ญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งรู้ว่าทาโกยากิของญี่ปุ่นกับทาโกยากิของไทยนะครับไม่เหมือนกันเลย เรื่องนี้นะครับเราคนญี่ปุ่นนะครับก็เห็นด้วยครับก็ทาโกยากิของไทยกับของญี่ปุ่นนะครับไม่เหมือนกันเลย เหตุผลที่ทาโกยากิของไทยไม่เหมือนของญี่ปุ่นหนึ่งแข็งเนื้อแน่นและแป้งนะเยอะ ปกติที่ญี่ปุ่นนะครับ เวลาผสมแป้งใส่น้ำมากกว่าสี่เท่าของแป้งนะครับ ปกติ สี่จุดสอง เท่านะครับ แต่ไทยใส่น้ำน้อยไปทำให้แป้งนะแข็ง แต่พออธิบายแบบนี้อาจจะมีคนที่มาบอกว่า ถ้าใส่น้ำเยอะเหมือนญี่ปุ่น แป้งก็ไม่สุกสักที คนพูดอย่างนี้น่าจะใช้เครื่องทาโกยากิแบบนี้หรือเปล่า เครื่องแบบนี้ของไทยไฟอ่อนมาก ก็ไม่สุกสักทีจริงๆ แต่เราไม่มีเงินที่ซื้อเครื่องที่มืออาชีพใช้เนาะ ผมแนะนำซื้ออันนี้ครับ อันนี้ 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 เห็นไหมครับ อันนี้นะครับมันใช้กับเตาแก๊สได้ เตาแก๊สไฟแรงเนาะ เลยผสมแป้งแบบญี่ปุ่นก็สุกเร็ว ถ้าผสมน้ำเยอะๆ ก็จะทำให้ทาโกยากินุ่ม อร่อยมาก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  และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำทาโกยากิ แต่ไม่ค่อยเห็นคนไทยใส่นะ คืออันนี้เทงกัสนะคะเทงกัสในเว็บไซต์ต่างๆก็เขียนว่าถ้าขาดเทงกัสนะครับทำทาโกยากิไม่ได้ เทงกัสทำให้ทาโกยากินุ่มและข้างในเละเพราะเทงกัสจะช่วยทำให้สุกจากข้างในครับ คนที่ยังไม่เคยใส่ลองใส่ดูนะครับ จะได้รู้ว่าใส่แล้วทาโกยากิจะนุ่มขึ้นมากแค่ไหนสองไม่ใส่ทาโกะหรือใส่ปลาหมึกที่ไม่ใช่ทาโกะชื่อทาโกยากินะคะทาโกะแปลว่าปลาหมึกยักษ์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ยากิแปลว่าย่างปิ้งนะแต่ไม่ใส่ทาโกะเหมือนต้มยำกุ้งแต่ไม่ใส่กุ้งไหมคะตอนที่คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะและไปร้านอาหารไทยมีเมนูต้มยำกุ้งแต่ใส่ปูอัดแทนกุ้งอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเพราะว่าปูอัดอร่อยกว่ากุ้งคนไทยรู้สึกยังไงคะอืมพวกเราก็คิดเหมือนกันแหละเออก็ชินแล้วตอนนี้ชินแล้วนะครับแต่ก็รู้สึกแปลกนะครับอ่ะพอแล้วพอแล้วสำหรับคนที่ใส่ปลาหมึกนะครับปลาหมึกนั้นเป็นทาโกะจริงๆไหมทาโกะหรือปลาหมึกยักษ์ญี่ปุ่นนะครับคืออันนี้นะอันนี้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 แต่เคยเห็นคนไทยที่ใส่ปลาหมึกนี้ถ้าอยากทำเหมือนคนญี่ปุ่นแท้ๆก็ใช้ทาโกะที่ถูกต้องนะครับสามวิธีทำให้แป้งกลมๆนะครับไม่เหมือนกับญี่ปุ่นที่ตลาดผมเคยเห็นคนไทยที่ทำทาโกยากิอย่างนี้ค่อยๆม้วนและเติมแป้งไปเรื่อยๆถ้าทำอย่างนี้แป้งก็จะเยอะไปกินแค่ชิ้นเดียวก็อิ่มเลยวิธีทำของคนญี่ปุ่นคือใส่แป้งให้เต็มกระทะแล้วตัดตามร่องเอาแป้งรอบๆใส่เข้าไปข้างในแล้วทำให้กลมๆกระทะของญี่ปุ่นก็เลยลึกและมีร่องด้วย ก็ประมาณนี้ครับที่คนไทยนะครับทำทาโกยากิสไตล์ไทยเนาะเออที่คนไทยถูกใจนะเราก็ไม่ว่าแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วมันรู้สึกแปลกใจนิดนึงนะครับแต่ก็ชินแล้วแต่ว่าใครอยากทำทาโกยากิแบบญี่ปุ่นแท้ๆเช่นเทศกาลทานาบาตะหรือนิทรรศการนานาชาติของโรงเรียนของมหาวิทยาลัยเนาะอยากให้เพื่อนๆนะคะชิมทาโกยากิญี่ปุ่นแท้ๆก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะเพื่อนๆคนไทยจะได้รู้นะคะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะสวัสดีครับさよなら。